โอเคครับผม สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Channel Yub1661 นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพามาดูเนาะว่า เราจะแปลงจากรถคาบูเป็นหัวฉีดเนี่ย มันต้องมีอะไรบ้างเนาะ ก็ อันนี้ผมยังไม่ได้ยกเครื่องขึ้นนะ ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนว่าเราต้องมีอะไรบ้างหลักๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย โอเคครับผม ข้อแรกสิ่งที่เราจะมีเนาะ ก็จะเป็นชุดไฟ คันนี้เป็น 125R นะครับ ก็จะเป็นชุดไฟ อันนี้ผมใช้เป็นของไมฟ้าเนาะ นี่ ไมฟ้า ชุดไฟเมน1เส้น แล้วก็ ชุดไฟใต้ยูบ็อกอีก1เส้น อันนี้เป็นตัวตัดมือเนาะ ผมก็แปลงตัดมือด้วย แล้วก็จะเป็นชุดไฟเรือนไมล์ เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า เพราะผมแปลงเป็นเรือนไมล์บังลมเนาะ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น ชุดไฟเรือนไมล์สตาร์ทมือของ ไมล์ฟ้านะครับ นี่ ก็จะเป็นชุดไฟเบิกเลย แล้วผมก็แปลงใส่เป็น ไม้ฟ้าเนาะ เพื่อให้มันง่ายต่อการใช้งานเนาะ จะได้ไม่ต้องตัดต่ออะไร แล้วก็รายละเอียดยิบย่อยก็จะมีเป็น คอย หัวฉีด อันนี้ผมใช้เป็นคอยของ MSX นะครับ ก็คือจับใส่ได้เลย แล้วก็จะมีแผ่นชาร์จ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นของ MSX ก็จะใส่อยู่ทรงประมาณนี้นี่ ก็เดี๋ยวมาให้ดูตรงสวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจก็จะเป็นผมใช้เป็นสวิตช์เดิมเนาะ ก็จะเป็น2สายเนาะ แต่ชุดไฟบังลมมันจะมี4สาย ผมก็ใช้เป็นสายแปลงนี่ สายแปลงมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นปลั๊กแปลงเสียบได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็คือเรามาถึงก็จับเสียบได้เลย แล้วก็ต่อ แล้วก็ผมก็เลยทำสาย ไฟเลี้ยว ทำเป็นปลั๊กเสียบเหมือนกันครับ จะได้ไม่ต้องตัดต่อ ต่อยาวขึ้นมา แล้วก็ใช้เป็นชุดสายไฟ ไฟหน้า และไฟเลี้ยวเป็นของบังลมเลย ก็ชุดไฟข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย ผมทำเป็นปลั๊กเสียบนะ ก็คือไม่ต้องตัดต่อเลย ไม่ต้องตัดต่อเลยก็คือ จับเสียบจับเสียบอย่างเดียวเลย ก็จะประมาณนี้ ระบบชุดไฟก็จะประมาณนี้แล้วก็ถังน้ำมันก็จะใช้เป็นของไฟเลี้ยวบังลมเลยครับใส่ได้เลย มันก็จะมีถังน้ำมัน1ตัว แล้วก็ฝาครอบปั๊มติ๊กตัวเนี้ยแล้วก็จะมียางโอลิงอ่ะรองปั๊มติ๊กอีกตัว1ตัวแล้วก็โอลิง ชุดไฟแล้วก็เสียบปลั๊กตรงรุ่นปกติเลยชุดไฟใต้เบาะก็จะประมาณนี้ ทำเป็นสตาร์ทมือ เรื่องระบบชุดไฟก็น่าจะประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นจับเสียบจับเสียบเลย แล้วก็ สิ่งที่จะต้องมีอีกก็คือ มัดไฟและจานไฟของ S4 อันนี้ผมไม่ได้เอามานะอยู่ข้างนอกยังไม่ได้ยกเครื่องขึ้นก็จะเป็นมัดไฟกับจานไฟของ S4 แล้วก็ ชุดไฟตัวเนี้ย ผมใช้เป็น บังลมไมฟ้าตัวมีเซ็นเซอร์ O2 เนาะ ผมก็เปลี่ยนเสื้อฝา เป็นมีรูเซ็นเซอร์ด้วย ก็สามารถเสียบได้เลย เพราะผมก็มีเซ็นเซอร์อยู่เซ็นเซอร์ผมใช้เป็นของ MSX เลยนะ ก็คือจับเสียบจับเสียบเหมือนกันปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือกล่อง ไม่รู้ว่าเห็นเปล่าอยู่ข้างในเนาะ ผมใช้เป็นกล่องเดิมเนาะ เดี๋ยว remap เอา ก็คือเดี๋ยวตอนแรกไล่รถก็จะใช้เป็นกล่องเดิมไปก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปเปลี่ยนกล่องเอา ก็ระบบชุดไฟก็น่าจะประมาณนี้ แล้วมันมีอะไร สิ่งที่ต้องมีเพิ่มเติมอีกก็คือลิ้นหัวฉีด ชุดลิ้นผมก็ จะใช้เป็นลิ้น CB เนาะ แล้วก็จะมี map sensor map sensor นี้เราก็ใช้เสียบกับปลั๊กตรงรุ่นได้เลยปึ้ง จบ map sensor ผ่านไป แล้วก็จะมี ฝาครอบหัวฉีด ใช้เป็นหัวฉีดสั้นเราก็ต้องซื้อฝาครอบเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีลิ้น อันนี้ผมใช้เป็นลิ้น CB เอามาดิ ใช้เป็นลิ้น CB นะ สักครู่นะครับ จับมือเดียวมันลำบากนะ นี่ ลิ้นผมก็จะใช้เป็นลิ้น CB เนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็หัวฉีดยังไม่ได้เอามาเนาะ ก็จะมีตัวตั้ง เดินเบา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับ ราคาที่ใช้ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าน่าจะประมาณหมื่นต้นๆเนาะ พอชุดไฟทั้งหมดมัน 2,000 กว่าบาท แล้วก็ถังน้ำมันปั๊มติ๊กอีก ถังน้ำมันผมจำไม่ได้ว่า 2,000 หรือ 1,000 กว่าบาทเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีปั๊มติ๊กอีกที่ราคาค่อนข้างสูงหน่อย แล้วก็จะเป็นเนี่ยแหละแผ่นชาร์จกับคอยนี่แหละ คอยอ่ะเราใช้ของแต่งก็ได้เนาะแต่ผมใช้ของเดิม เพราะมันหาง่ายกว่า แล้วก็แผ่นชาร์จผมก็ใช้เป็นของ MSX นะก็คือมันเสียบได้เลยอันนี้เป็นแผ่นชาร์จมือสองนะ ผมเอาไปยิงทรายมา นี่ ก็จะประมาณนี้ รวมๆแปลงหัวฉีดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ชุดไฟผมไม่ได้ตัดต่อก็จะเป็น จับเสียบจับเสียบอย่างเดียวเลยดู ชุดไฟผมเป็นชุดไฟเบิกเนาะชุดไฟของบังลมมันมีหลายตัวนะมันจะมีตัวที่แบบ มีเซ็นเซอร์ O2 แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์ O2 แล้วก็ ตัวของคาบูเราเลือกซื้อเราก็ต้องดูรหัสให้ดีๆนะครับ เพื่อมันจะได้แบบ ง่ายอะแล้วมันถูกต้องตรงรุ่น เนี่ยผมดูอันนี้ผมใส่คอย MX ใช่ไหม เมื่อวานก่อนผมลองประกบชุดสีละ คอยมันโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เลย คลายน็อตตัวเนี้ยออก แล้วกดคอยลงมายึดเป็นน็อตตัวนี้ตัวเดียวพอ กดคอยลงมาแล้วเอาน็อตตัวบนอ่ะขันหนีบไว้อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะพ้นเปล่า เดี๋ยวผมจะลองประกอบชุดสีเต็มก่อนแล้วก็ลองใส่รูน็อตให้มันตรงรุ่นปกติก่อนดูดิว่ามันจะโผล่ไหมมันจะพอเบียดได้ไหม ถ้ามันเบียดได้ผมก็จะใส่เข้าไปในรูน็อตเลย ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ โดยรวมแปลงชุดไฟก็ ไม่น่ามีอะไรมากเนาะแปลงเป็นหัวฉีด แปลงเป็นหัวฉีดก็น่าจะไม่มีอะไรมาก นี่ครับหลักๆก็จะเป็น ชุดไฟถังน้ำมัน ปั๊มติ๊ก ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากเนาะ ก็โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรืออยากสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ จากไปกับ 125R หัวฉีดครับผม ขอบคุณครับ